สวัสดีค่ะพบกับหนูไอรินและสินค้าหลุดจำนำสวยๆอีกเช่นเคยนะคะในรอบนี้เอาใจคุณผู้ชายสักนิดนึงละกันนะคะสินค้าที่นำมาในรอบนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่าเรียกว่าเน้นทุกรายการเลยและด้วยชนิดของพลอยที่นำมาในคลิปนี้นะคะจัดว่าเป็นพลอยที่ถูกตามหาอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะในคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงมรกตโคลัมเบียค่ะซึ่งทั้งหมดทุกรายการเป็นแหวนชายทั้งหมดเลยนะคะมีด้วยกันแค่5รายการเท่านั้นอย่างที่เรียนว่ารอบนี้มันไม่ได้เยอะมากแต่ว่าจะเน้นจะสวยอย่างไรเดี๋ยวพี่ๆติดตามชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะคะทีนี้5รายการจะสวยแค่ไหนเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะขอเปิดตัวด้วยมรกตโคลัมเบียวงแรกที่มีสีสันสวยงามโดดเด่นและด้วย shape ของเขานะคะที่เจียระไนออกมาเป็นทรงกลมแบบนี้แหวนวงนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่เน้นความอลังการมากๆนะคะชอบอะไรที่มันเรียบง่ายคลาสสิกแล้วก็ใส่ติดมือได้ทุกวันค่ะตัวเรือนจะเป็นทองขาวแท้นะคะเปอร์เซ็นต์ทอง 75.08% ค่ะไม่ว่าจะมุมไหนเหลี่ยมไหนค่ะพี่ๆจะสังเกตว่ามรกตมีความใสและสีเสมอกันทั้งก้อนปัจจุบันเนี่ยมันน้อยที่จะเห็นของสวยๆแบบนี้โดยที่ไม่ปรับปรุงคุณภาพโดยการทำสีทั้ง5รายการที่นำมาในวันนี้ในคลิปนี้นะคะไม่มีการทำสีของมรกตเลยเดี๋ยวเรามาอ่านใบเซอร์พร้อมกันค่ะน้ำหนักตัวเรือนชิ้นนี้อยู่ที่ 8.45 กรัมเพชรทั้งหมด 22 เม็ดน้ำหนัก 24 สตางค์คุณภาพเพชรจะเป็นน้ำ 97-98 ความสะอาดอยู่ในช่วงของ VS สวยๆนะคะทีนี้เรามาดูใบรับรองพลอยกันบ้างค่ะจากสถาบัน IGA นะคะระบุชัดเจนเลยว่าเป็น Natural Emerald ค่ะส่วนของ Measurement พลอยเรามาดูนิดนึงนะคะเป็นขนาด 7.11 คูณด้วย 7.13 เนี่ยบ่งบอกว่าไซส์ของเขาคือเทียบเคียงและอาจจะใกล้เคียงกับเพชรไซส์ประมาณ1กะรัตครึ่งในส่วนของสีน่าสนใจมากๆค่ะพี่ๆค่ะ Vivid Green เนี่ยเป็นการตีความสีที่ดีที่สุดของมรกตนะคะหมายความว่าเขียวที่มองเห็นได้ว่าเป็นสีเขียวจริงๆและเป็นเขียวจัดนะคะมีความจัดจ้านในเม็ดสีไม่มืดดำไม่อมทุกข์แล้วก็มีความสุขสว่างในตัวเองคอมเมนต์เนี่ยเป็น minor minor หมายความว่ามีน้ำมันธรรมชาติในเนื้อพลอยเท่านั้นและมรกตเม็ดนี้มาจากโคลัมเบียน้ำหนัก2กะรัต8สตางค์ค่ะหน้ากว้างแหวน 1.7 เซนมากับไซส์55 ค่ะที่สามารถทำไซส์เพิ่มลดได้ตัวนี้ไม่มีข้อจำกัดในการทำไซส์อย่างเช่นบางท่านเนี่ยอาจจะมีนิ้วถึง70ก็ใส่ได้แต่ว่าอย่าลืมว่าทางโรงงานเราบริการทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรีเพียง3เบอร์นะคะเกินจากนี้ก็จะชำระเพิ่มตามจริงอย่างแหวนวงนี้ก็จะคิดค่าใช้จ่ายในการเพิ่มไซส์เบอร์ละ800 บาทค่ะชิ้นนี้ส่งต่อราคาสบายกระเป๋าเลยค่ะ 39,999 บาทแอบใส่บนนิ้วหนูไอรินให้ดูนะว่าเวลาใส่บนนิ้วส่วนตัวของหนูไอรินเนี่ย feeling ประมาณนี้ให้พี่ๆเห็นภาพชัดว่าหน้ากว้าง 1.7 เซนนะสวยงามเวลาใส่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเห็นไหมคะสี่เหลี่ยมแบบทะแยงแบบนี้ แล้วตัวพลอยเนี่ยค่อนข้างใสเห็นภาพชัดแล้ว ใครที่ชอบพลอยที่มีความสวยงาม เรียกว่าสีเนี่ยคือเป็นสี top ของมรกตแล้วและถิ่นกำเนิดเป็นโคลัมเบีย เรามาดูรายการต่อไป รายการต่อไปเนี่ยมีความเท่มากสำหรับคนที่ชอบงานเท่ๆ นี่คือสำหรับรายการที่ 2 มรกตชิ้นนี้นะคะเป็นการเจียระไนออกมาเนี่ยเป็น sugar loaf เลยนะคะหรือบางท่านเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเหลี่ยมทรงของพีระมิดนะคะ ตัวนี้เป็นมรกตโคลัมเบียแท้ๆไม่มีการปรับปรุงคุณภาพของเนื้อพลอยแต่ประการใดเลย ที่ตรวจพบก็คือตรวจพบน้ำมันธรรมชาติในเนื้อพลอยหนูลินให้พี่ๆโฟกัสนะคะ ตรงนี้จะมีร่องรอยของสายแร่หรือว่า clarity ในเนื้อพลอยที่พวกนี้จะเป็นโคบอลต์นะคะเขาเรียกว่าแร่โคบอลต์ที่มันติดอยู่ในก้อนพลอย มีอยู่จำนวนหนึ่งเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ว่าจะอยู่แค่มุมเดียวด้านเดียว ฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีราคาถูกกว่ามาตรฐานค่อนข้างเยอะ โดยมากเนี่ยถ้าเป็นพีระมิดเนี่ยบอกเลยว่าราคาแพงมหาโหดนะคะ แต่ว่าตัวนี้ต้องขายตามเนื้อผ้าว่ามันอาจจะไม่ได้กระจ่างใสทั้งหมดทั้งก้อนนะคะจะมีในช่วงนี้ที่มีสายแร่ติดโคบอลต์ออกมาทำให้พื้นผิวตัวนี้ดูไม่ได้เรียบเนียนนะแต่ว่าถ้าอีก 3 ด้านนี่ก็จะสวยเลยเนาะในเรื่องของตัวเรือนนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นการฝังเพชรตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยม ตัวเรือนเดิมเป็นสีทองนะคะ ถูกชุบด้วยโรเดียมให้เกิดสีเป็นทองขาวเยี่ยงนี้เลย เปอร์เซ็นต์ทองตรวจได้ 75.05% น้ำหนัก 5.44 กรัมค่ะ เพชรรวมทั้งหมด 16 เม็ด ไซส์เพชรเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ตังครึ่งนะคะ คุณภาพเพชรเป็นน้ำ 97-98 ความสะอาดอยู่ในช่วงกว้าง มีตั้งแต่ VS จนถึง VVS ค่ะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ 40 สตางค์โดยประมาณ ในส่วนของ measurement พลอยก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ระบุแล้วนะคะตรงหัวเขียนว่าเป็น natural emerald หนูไอรินสคริปต์ผ่านมา measurement ให้เห็นว่าไซส์ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ 7.3 คูณ 8.67 อันนี้ยังไม่รวมส่วนสูงนะคะ เวลาเป็นพีระมิดเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่มีระนาบสูงขึ้นมาให้เห็นอีก ส่วนของสีค่ะ เป็นสีที่ดีที่สุดของมรกตคือ Vivid Green Comment Minor มีน้ำมันในเนื้อพลอย และถิ่นกำเนิดเป็นโคลัมเบีย เม็ดนี้น้ำหนักอยู่ที่1กะรัต96 สตางค์นะคะ เป็น shape Sugar Loaf นะคะ หน้ากว้างของแหวน 1.2 เซน ไซส์แหวนคือไซส์ 58 ทำไซส์เพิ่มลดฟรี 3 เบอร์เกินจาก 3 เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ 800 บาทค่ะสำหรับชิ้นนี้หนูไอรินส่งต่อในราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ 49,999 บาท คือที่ให้ถูกได้ขนาดนี้เพราะว่าพลอยมันมีตำหนิอยู่ที่พื้นผิวนิดนึง แต่ว่าหากท่านใดไม่ซีเรียสนะหนูไอรินเรียนเลยว่าเอาไปใช้บนมือขึ้นมือปุ๊บมันจะเห็นน้อยมากนะคะ ในส่วนของตำหนิเนี่ยมอง on top เนี่ยเราเห็น แต่ว่ามันจะไม่ชัดเหมือนมองในกล้องทีนี้เดี๋ยวใส่ให้ดูสีเห็นไหมคะ Vivid Green มันเป็นแบบนี้มันคือสีที่ดีที่สุดละของโคลัมเบีย ทีนี้เรามาดูรายการที่ 3 กันบ้างนะสำหรับรายการที่ 3 โฟกัสกันในส่วนของเนื้อพลอยก่อนนะคะ อันนี้จะหมุนช้าๆให้ดูทุกด้านทุกมุมจริงๆ ว่าสวยใส ไร้ที่ติเห็นไหมคะว่านี่คือมรกตที่มี shape เป็นพีระมิดหรือ sugarloaf นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพลอยเองอะสภาพเขาคือสมบูรณ์ 100% ไม่มีพื้นผิวที่มีรอยสะดุดบุบบิน หรือแตกร้าวแต่ประการใดอีกทั้งนะคะมลทินในเนื้อพลอยถือว่าค่อนข้างกระจ่างเลยแหละนะคะสำหรับในส่วนของมรกตทุกประเภทนะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะเจียระไนเป็นหลังเบี้ยก็ดี หรือว่าเจียระไนเป็นการตัดเหลี่ยม step cut brilliant cut อะไรพวกนี้นะคะ ก็เราจะเจอในส่วนของมลทินในเนื้อพลอยมากด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ในล็อตนี้ถือว่าความสะอาดจัดว่าอยู่ในช่วงที่สูง ทีนี้เรามาดูในรูปแบบนะคะของแหวนวงนี้ก้านจะเป็นก้านตัดตะไบหน้าแบนเรียบ ส่วนหน้าแหวนมี detail ค่ะ หน้าแหวนเขาจะเห็นไหมคะว่าในช่วงฐานด้านซ้ายและขวาของตัวพลอยค่ะ จะมีการแกะลายเป็นสีทองไว้ ชิ้นนี้จริงๆ ถ้าทำเป็นสีทองก็สวยนะ อันนี้แล้วแต่พี่ๆ เดิมเขาชุบโรเดียมไว้เราก็ชุบตามไปงั้นแหละ จริงๆ ถ้าทำเป็นสีทองได้ก็โอเค สวยอีกแบบ ถ้าเป็นสีขาวก็จะได้ feel แบบวัยรุ่นหน่อยเท่หน่อยนะคะ เปอร์เซ็นต์ทอง 75.00% น้ำหนัก 5.61 กรัมค่ะ ประดับด้วยเพชรน้ำ 98 ทุกเม็ดเลยสำหรับแหวนวงนี้นะคะ และในส่วนของความสะอาดจะอยู่ในช่วงของ VS ค่ะ เพชรรวม 30 เม็ด เพชรทั้งหมดเราตีกดๆไว้นะ อยู่ที่ 41 สตางค์ มันจะเป็นไซส์ 1 ตังถึง 1 ตังครึ่งนะคะใบ cer ระบุชัดเจนนะคะว่าเป็น natural emerald ค่ะ ชิ้นนี้ก็เป็นมรกตธรรมชาติที่มีสีที่ดีที่สุดของมรกตเลย คือสีของเขาอยู่ในสี vivid green ค่ะ คอมเมนต์เป็น minor คือตรวจพบน้ำมันในเนื้อพลอย และ Origin ถิ่นกำเนิดมาจากโคลัมเบียค่ะ มรกตเม็ดนี้มีไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะพี่ๆ ไซส์ของเขาก็คือ 2 กะรัต74 สตางค์รวมๆจะ 3 กะรัตแล้ว หน้ากว้างแหวนวัดเส้นผ่าศูนย์กลาง วัดได้ 1.5 เซนไซส์แหวนมากับไซส์ 54 ค่ะ เราทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรี 3 เบอร์เหมือนเดิมนะคะเกินจาก 3 เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ 800 บาทค่ะ และแหวนวงนี้ส่งต่อในราคาเพียงแค่ 68,999 บาท รายการที่ 4 ค่ะ ดูออร่ามากนะคะ ดูมีออร่า อันนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบว่าชอบแหวนหน้ากว้างๆ ดูสวยแบบอลังการ แต่ตัวนี้ก็ไม่ถือว่าแบบว่าใหญ่มากนะคะ บางครั้งวัยรุ่นอาจจะใช้ได้ หรือว่าผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบอะไรที่มันดูเวอร์วัง อยากจะใช้ติดนิ้วชีวิตประจำวันได้บ่อยๆ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่น่าสนใจและตอบโจทย์สำหรับใครหลายท่าน ทีนี้พี่ๆโปรดกรุณาฟัง เวลาหนูไอรินบอกหน้ากว้างแหวนและ measurement พลอยอย่างละเอียดนะคะ จะได้รับสินค้ากันแบบมั่นใจสำหรับรายการนี้นะคะ ตัวเรือนก็จะเป็นทอง เปอร์เซ็นต์ทอง 77.14% ค่ะ น้ำหนักทอง 6.63 กรัม ในส่วนของเพชรที่ประดับอยู่จะสังเกตว่าขาวหนักมาก คุณภาพเพชรจะเป็นน้ำ 98 โดยรวม ความสะอาดอยู่ในช่วง VS และ VVS ความสะอาดค่อนข้างกว้างค่ะ สังเกตว่าด้านก้านแหวนเนี่ยมันจะเป็นก้านหนา เพราะว่าหน้ากว้างแหวนเขาใหญ่ เขาก็จะมีการฝังด้านข้างเนี่ยเป็นฝังล็อกเรียงลงไปเป็น 2 แถวคู่ ส่วนหน้าพลอยอะค่ะ จะฝังแบบหุ้มยักษ์ขอบ จริงๆแล้วเพชรไม่ได้ไซส์ใหญ่ แต่เวลาฝังหุ้มยักษ์ขอบออกมาเนี่ยมันจะดูใหญ่ ทีนี้มันช่วยในเรื่องราคาประหยัดและทำให้แบบดูหลอกตาดู grand นะคะ โดยเพชรทั้งหมดมี 36 เม็ดไซส์เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ตัง 2 ตังกว่าเนี่ยนะคะ น้ำหนักเพชรก็โดยรวมอยู่ที่ 62 สตางค์ ในส่วนของพลอยค่ะ มาดูใบรับรองเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มาดู measurement ก่อน พี่ๆจะได้เห็นภาพชัดนะคะ measurement ของพลอยอยู่ที่ 7.46 คูณด้วย 11.65 เซนกว่าสำหรับความยาวของหน้าพลอยกว้างก็เกือบๆจะ 8 มิลจัดว่าใหญ่นี่แล้วพอมันมาอยู่ใน setting ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นแกนเลยเพราะว่าวัดหน้าแหวนโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 1.4 เซนนะคะหน้ากว้างแหวนอ่ะสำหรับรายการนี้ก็เป็นมรกตธรรมชาตินะคะสี Vivid Green Comment Minor เหมือนเช่นทุกวง แล้วก็ถิ่นกำเนิดมาจากที่เดียวกันหมดค่ะโคลัมเบียไซส์ของน้องเขา2กะรัต81 สตางค์ไซส์แหวน 58 ครึ่งทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรี 3 เบอร์เกินจาก 3 เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ 800 บาทเช่นเดียวกันนะคะแหวนวงนี้ส่งต่อราคาพิเศษค่ะ อยู่ที่ 69,999 บาท หนูไอรินเชื่อว่าถ้าไม่ใช่เราขายวงนี้ต้องไปประมาณแสนต้นๆนะคะ อย่างน้อยที่สุด120,000 130,000ด้วยความว่าพลอยเนี่ยเป็นพลอยที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพ แล้วสีสันของเขาชัดเจนว่ามองออกมาเนี่ยเป็นเขียวที่มีความจัดจ้าน ทีนี้มาดูรายการสุดท้ายกันบ้างนะสำหรับคนที่รอว่าโหยฉันชอบของใหญ่ มันจะมีของใหญ่ในคลิปเนี่ยโผล่มาสักอันไหมเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าคลิปนี้มันเป็นของโดดเด่นของที่มีความโดดเด่นในเนื้อพลอยแทบจะทุกรายการเลย จะมีสักวงไหมที่ใหญ่ ๆ ให้ฉันดูนะคะ ได้มาใหญ่สุดก็เท่านี้แล้วค่ะนะคะสำหรับรายการสุดท้ายใหญ่ที่สุดที่เราหาได้แล้ว ในเมื่อเราต้องกรุ๊ปให้มันเป็นสี type สีที่เป็น top level คือ Vivid Green ทั้งหมด และโคลัมเบียด้วยกันทั้งหมดด้วยนะคะ ที่สำคัญจะต้องไม่มีการปรับปรุงคุณภาพโดยการทำสีหรือใส่เรซิ่งนี่คือธรรมชาติล้วนๆค่ะ เห็นไหมคะเม็ดนี้ใสปิ้ง ใสมลทินในเนื้อพลอยมีบ้าง แต่ว่าบางตาไม่ได้เยอะนะคะ จัดว่าอยู่ในคุณภาพที่ดีพลอยตัวนี้ก็สาระของเขาก็อยู่ที่สีอยู่ที่ความใสใสแร่หรือ clarity เนี่ยจัดว่าไม่เยอะนะคะไม่เยอะ แต่ความคุ้มนี่คุ้มเลยดูเรื่องราวของการถ่ายทอดรูปแบบลงมาในชิ้นงานก่อน แหวนวงนี้ก็จะเป็นการล้อมนะคะ ด้วยเทคนิคช่างทำทองโบราณเนี่ยเห็นไหมพวกหนามเตยทำมาเป็นแบบพิเศษนะพวกนี้งานมือทั้งนั้นเลยเนี่ย ให้อนุรักษ์ไว้นะคะ งานประเภทนี้เราจะไม่ค่อยเห็นกันแล้ว เป็นพลอยเก่าเก็บ ชิ้นนี้เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 8.03% น้ำหนักชั่งไว้ได้ 6.60 กรัมค่ะ ในส่วนของเพชรก็ขาวจั๊วะเลยนะคะ เป็นช่วงสีน้ำ 97-98 ความสะอาด VS ถึง VVS ค่ะ ไซส์เพชรที่เห็นเนี่ยจะเป็นไซส์3ตังถึง3ตังครึ่งทั้งหมดทั้งตัวเรือนเลยนะคะพี่ๆ มีด้วยกัน 31 เม็ดน้ำหนักเพชร1กะรัต6ตังโดยประมาณ ทีนี้แอบบอกหน้ากว้างแหวนก่อน หน้ากว้างแหวนวงนี้ใหญ่นะคะ 2.1 เซนที่ผ่านมาใหญ่สุดมันจะวัดหน้ากว้างได้อยู่ที่ 1.5 เซนวงนี้ 2.1 เซนเห็นไหมคะว่า side view จะเห็นว่าพลอยสภาพสมบูรณ์หนูไอรินพยายามโฟกัสให้ดูแบบช้าๆ ทุกมุมเลย แล้วก็ตัว slope หรือว่าการเจียระไน cabochon ตัวนี้ก็คือว่า slope ได้สวยซะด้วยลวดลายการตัดลายแหวนอย่างที่เห็นเลยนะคะ มีการตัดลายไทยลายแบบลวดลายงานโบราณเลย ทีนี้เรามาดูในส่วนของใบรับรองพลอยกันสักหน่อยค่ะ Natural Emerald เหมือนเดิมนะคะ Measurement ของพลอยแอบมาดู อันนี้ต้องดูค่ะจะได้เห็นภาพชัดว่าหน้ากว้างอยู่ที่ 2 เซนกว่า พลอยกว้างเท่าไหร่ล่ะ พลอยเม็ดนี้ 13.87 มิลก็คือร่วมๆจะเซนครึ่งกว้างอีกเซนกว่าเลยนะคะ สี Vivid Green Comment Minor และเป็นโคลัมเบีย ประเด็นคือไซส์พลอยใหญ่หนักมาก 7 กะรัต64 สตางค์ใหญ่มากนะคะ แล้วสภาพสมบูรณ์เหลือเกิน ไซส์ของน้องเขาคือ 57 ครึ่งทำไซส์เพิ่มลดฟรี 3 เบอร์เกินจาก 3 เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ 800 บาท วงนี้ส่งต่อราคาสบายกระเป๋า ไม่ต้องไปซื้อแพงที่ไหนนะ หนูไอรินจัดให้ 129,999 บาท 129,999 บาทเท่านั้น ราคาไม่ผิดนะคะ ที่ได้ยินทั้งหมดนี่คือแบบเราตั้งใจจะขายราคานี้ ทั้งหมดนี่คือครบแล้ว 5 รายการของวันนี้ ละเอียดยิบเห็นทุกซอกทุกมุมทุกอนูทุกรูขุมขน ถ้าเห็นว่าสวยจริงตามที่หนูไอรินได้แถลง รีบมารับ 5 รายการนี้หมดอย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ